โอเคค่ะทุกคนนะคะอร ภัสร์สรนะคะ วันนี้ออนจะมาพาทุกคนนะคะไปทำบุญสร้างบารมีกันนะคะ กับการทำบุญผ่านระบบของ ITS นะคะของบริษัท Top Up Tourist นะคะที่ชื่อว่า T2R เราก็เข้าสู่นะคะรหัสสมาชิกก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็เข้าสู่ระบบนะคะ พอเข้าสู่ระบบปั๊บนะคะ มันมีจำนวนเงินอยู่จำนวนหนึ่งนะคะ ซึ่งออนเก็บเอาไว้เพื่อทำบุญเนาะนะคะ แล้วก็มาตรงนี้นะ ก็เราไปค้นหาค่ะ ค้นหาตรงที่ทำบุญนะคะ แล้วเราก็ไปทำบุญ ก็ไปทำบุญนะคะ เราก็จะเห็นตรงนี้นะคะ เข้ามา ไหมไหนเข้ามาตรงที่ทำบุญ ก็ โอเคนะคะ โกหรือยังโกหรือยัง มาแล้วมาแล้วนะคะ ออนจะไปทำบุญนะคะ สร้างบารมีตรงนี้นะคะ ทำบุญสร้างบารมีนะคะ ชื่อว่า วัดป่ารัตภูมินะคะ ก็นำไปใส่ตะกร้า แล้วก็จ่าย นะ ซึ่งวัดป่ารัตภูมิเนี่ยก็จะมีนะคะชำระเงิน จะมีประวัติให้เราเรียบร้อยนะคะ เราเข้าไปดูได้ คลิกเข้าไปดูได้นะคะ การชำระเงินเราก็ต้องมาใส่รหัสผ่านตรงนี้ก่อนนะคะ มาใส่รหัสผ่านตรงนี้ก่อน มันก็จะมีในเรื่องของการชำระเงินนะคะ ผ่านโบนัสเนาะ ผ่านโบนัสของเรา นะคะ ผ่านโบนัสเนาะ รหัสผ่าน รหัสผ่านนะคะ คนรู้ได้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าของเราจะมีบันทึกไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ดูนะ ในตรงนี้นะคะ มันจะมีเงินส่วนหนึ่งนะคะ ที่หลังจากที่เราเบิกเข้าบัญชีไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็ มีอยู่ 226.23 นะ ไปดูนะ เมื่อกี้เราใส่ตะกร้า 20 นะคะ ใส่ตะกร้า 20 ก่อนในเบื้องต้นดูว่าเงิน เห็นไหมคะ จำนวนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ เงินหายไปแล้วเห็นไหมคะ เงินหายไปแล้ว พอเงินหายไปปั๊บ ก็แสดงว่าเราทำบุญสำเร็จ เรามาดูที่3ขีดตรงนี้นะ ไปดูที่รายงานนะคะ ตรงเนี้ยเราก็จะไปดูความเคลื่อนไหวเห็นไหมคะ ความเคลื่อนไหวของวันนี้นะ เราก็แสดงประวัตินะคะ แสดงประวัติอย่างนี้เห็นไหมคะ เราก็จะเห็นเลยว่า อ๋อ เรามีการทำบุญเกิดขึ้นไหม 20 บาทนะ ซึ่งมันก็จะมี 5.082 RV เลยทีเดียวนะคะ เห็นไหม ทำบุญสร้างบารมี เพราะฉะนั้นเราก็จะมีประวัติแบบนี้ไว้หมดเลยนะคะ วันไหนก็ตามเราก็ย้อนกลับไปดูได้เลย นี่คือความสุดยอดของระบบนะคะ ที่ชื่อว่า ITS นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเรานะคะ จะเข้าไปดูสินค้าต่างๆ เราก็ไปดูนะคะ ก็ไปดูว่าซื้อสินค้าออนไลน์อะไรเงี้ย เวลาเรามีเงินเข้ามาเราก็เบิกนะคะ หรือจะโอนไปเพื่อที่จะเบิกถอนกับ สมาชิกนะคะ หรือว่าพี่เลี้ยงของเรา ก็ได้เหมือนกันนะคะ มันง่ายมากเลยนะคะ มันง่ายมากเลยเนาะนะคะนี่คือระบบอัจฉริยะ ระบบที่สามารถสร้างนะคะ สร้างเงินให้กับเรานะคะ แล้วก็สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับเราได้นะคะ ซึ่งตัวของเองก็ทำตรงนี้มาเนาะนะคะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500 นะคะเนี่ย 2500 เมื่อปี 2500 นี่นะคะ 63 นะคะ 63 ก็ 2021 นะคะ จนมาถึงวันนี้ เดี๋ยววันพาทุกคนไปดูว่าออนลงทุนแค่ 7,643 บาทเนาะนะคะออนได้ไซส์ธุรกิจที่ชื่อว่าไซส์ L นะคะ ดูสิคะว่าในพอร์ตนี้นะคะ พอร์ตเดียวเนี่ย พอร์ตนี้จริงๆแล้วลงทุน 1 พอร์ตมัน 1,313 บาท เฉพาะพอร์ตนี้พอร์ตเดียวนะ นี่คือจำนวนเงินค่ะนะคะที่ได้ลงทุน 1,313 บาท ได้รับประมาณนี้ในเวลาแค่ 2 ปีในช่วงสถานการณ์โควิด ทุกคนว่าโอเคไหมคะ นี่พอร์ตเดียวนะคะ พอร์ตธุรกิจเดียวเท่านั้น แต่ออนมีถึง 7 พอร์ตธุรกิจ เพราะฉะนั้นนี่คือระบบอัจฉริยะที่สามารถทำให้เราทุกคนนะคะ มีรายได้ได้ ออนอยู่ในตำแหน่งไหนไหมคะ ตำแหน่งต่างๆมันก็จะมีไหมคะ ออนอยู่ในตำแหน่ง Emerald นะคะ เพราะฉะนั้นเราเข้าไปดูได้เลยว่าคนที่ขึ้นตำแหน่ง Emerald มีใครบ้างกี่คนเห็นไหมคะ มากมายเลยที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเปิดเข้าไปดูได้เลยนะคะ เปิดเข้าไปดูได้เลยว่าเราอยู่ตรงไหนนะคะ เราอยู่ตรงไหนนี่นะคะ ภัสสรแก้วสมนะคะ คนแรกใส่เสื้อสีส้มเห็นไหมคะ อยู่ในตำแหน่ง Emerald นี่แหละค่ะ Top Up Tourist ค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการที่วันนี้นะคะ ตัวของออนเองได้มีโอกาสนะคะเข้ามาสัมผัสธุรกิจนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จโดยใช้เวลาสั้นๆ ในช่วงสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวยตอนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการโอกาสแบบนี้นะคะ สามารถที่จะติดต่อสอบถามมาได้นะคะ กับคนที่ได้ส่งลิงก์นี้ไปนะคะ หรือเราได้รับลิงก์นี้จากใครเมื่อได้ฟังแล้วถ้าคิดว่าโอกาสของเรานะคะ ก็ติดต่อกลับมาได้เลยนะคะ ติดต่อกลับมาได้เลยนะคะ จะนำพาทุกคนนะคะที่ปรารถนาความสำเร็จไปด้วยกันนะคะ เติบโตไปด้วยกันนะ